โอ้โหสวัสดี ผม BossLP อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหา
เซนครับ Official
โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็กลับมาที่เมืองนี้อีกแล้วนะครับผมทุกคนคือเป็นเมืองที่แบบว่าเราเกิดบนธนาคารนะครับ <laughs> เป็นเมืองที่มีสตูดิโอด้วยนะครับทุกคนก็คือสตูดิโอที่เพิ่งสร้างใหม่นะเพราะว่าเผื่อแบบเรามาพักร้อนแล้วก็ให้ทุกคนมาทำงานที่นี่นะครับแล้วผมก็
<laughs>
<laughs> โอ้ sorry โอเคนะทุกคนก็คือเมืองนี้นี่ก็มีสตูดิโอนะครับแล้วผมก็ได้ทำการติดกล้องวงจรเพิ่มไปสองตัวนะครับก็คือตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้น <laughs> ลืมอีกแล้ว
ไอเอาเยี่ยมขายไปไหน
<laughs> เดี๋ยวทุกคนตอนนี้คือระบบรักษาความปลอดภัยก็ถือว่าเต็มที่นะครับเพราะว่ามีทั้งแยกนี้ตรงข้างหน้านี้แล้วก็แยกนู้นนะครับคือใครเข้าออกนี่เราเห็นหมดเลยนะครับผมแล้วก็ข้างในก็มีเหมือนเดิมครับอ้าวมีใครมาทำงานบ้างวันนี้ฮะคนที่มาทำงานก็น่าจะมีแต่พวกที่มาพักร้อนกับผมนะครับเฮ้ยนั่นไงลักกี้ขวัญโอ้ลักกี้ขวัญทำอะไรอยู่จ้าลักกี้ขวัญ
โอ้โอ้โอ้หวัสดีพี่หวัสดีพี่โอ้โหพี่ไอเนี่ยเครื่องเกมโคตรกากเลยพี่
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรโคตรกากเลยทำไมอะ
มันมันใช้ไม่ได้เดี๋ยวโหสตูดิโอนี้แบบเถ่ามากเลยพี่
<laughs> เอาแล้วสตูดิโอนั้นมันใช้ได้เหรอฮะ
งอยอ่ะ อืมสตูดิโอไม่มีแต่ว่าคอมฝั่งนู้นแรงกว่าไงเออ
<laughs> อ๋อคอมที่นู่นแรงกว่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่มันไอ้นี่ไงเอาไว้พักร้อนไงทำแบบชิลๆไงเออ
เออ
แต่ว่าที่นี่ดีนะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีคอมนี่ผู้บริหารมีสามจอเว้ยไอ้สี่จอเว้ยดูดิโอ้โหสี่จอ
โอ้โห
อะไรเยอะแยะ
พี่ก็เกินไป
<laughs> ไอ้จอนี้เอาไว้ติดตามสตูดิโอนู้นไงว่าเอ้ยใครทำอะไรบ้างเลยเอ้าเดี๋ยวนะแล้วไอ้ออมไปไหนอะออมมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ไอออมน่าจะกลับไปแล้วมั้งโอ้โหพี่ดึกขนาดนี้
สงสัยออมเกมแคสพี่
ฮะเสียงอะไรอะ
ฮะ
ฮะ
เกิดในหัวพี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
อ๋อแล้วทำไมกูได้ยินด้วยไงวะ
<laughs> เออไฟมันอยู่ในหัวเราทั้งสองคนอะไรอยู่ในใจเสมอถ้าเธอหาเจออะไรของแม่ง
อยู่ในใจเสมอ ถ้าเธอหาเจอ
<laughs>
<laughs>
เออนี่อันนี้เป็นเอกสารนะก็เปิดแล้วก็ปิดด้วยเดี๋ยวมันขวางทางเดินนะอันนี้ก็เป็นสตูดิโอเล็กๆแหละเล็กเปล่าวะใหญ่กว่านั้นอีกนะ
ใช่ใหญ่กว่านะแต่ว่ามันค่อนข้างที่ของน้อยกว่าไงเออ
<laughs> ตกคือคนตกแต่งมันกากไงมันคิดได้แค่นี้แหละ
น้อยแหละ <laughs>
โอเคไปทำงานดีกว่าเออเออเดี๋ยว
โอ้ยรีบๆทำงานรีบกลับบ้านดีกว่าโว้ย
โอเคโอเคโอเคเออแต่ว่าง่วงมากเลยว่ะว้าแอบหลับดีกว่าทุกคน
จะไวนะไอออไปมึงทิ้งงานไว้กูมึงรีบเข้ามาเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ย โอ้เสียงดังจังเลย <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราทำงานกันนะครับผม นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราฮะ
อุ้ยอ๋อเสียงอะไรวะเสียงเสียงใครออกไข่อะ
อะไรอะอะไรอะ
เอ้ยเสียงเหมือนไข่ไก่จริงนะเว้ยพี่
<laughs> เอาไอออมมาเหรอ
<laughs> ไอโอทำอะไรหน้าสตูดิโอ
ฮะ
ออกไข่เหรอ
มึงทำอะไรนะ
อ๋อพอดีไปซื้อไปซื้อข้าวมาเอาเปล่า
ไข่ข้าวมึงกูเห็นเป็นโต๊ะ <laughs> กูเห็นเป็นเก้าอี้ดิเพื่อนเออ
เก้าอี้ นี่นี่นี่เอาพี่บอสพี่เอา
อ่าเอาเอาเอ้ยขอบใจขอบใจโอ้ยรอบดึกเว้ยสุดยอดสุดยอดเก่ง
โอเคอ๋อ
เอ้าแล้วไหนที่นั่งกูอะ
มากเพื่อน
ไม่รู้อะมึงนั่งเถอะ
โอเคนั่งนี้ก็ได้
นั่งนั่งไปเถอะ
เออเออเฮ้ยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราแอบหลับแล้วนะครับทุกคน
อุ้ย
เออ เฮ้ยอะไรวะคายมาทำเอาไปเลย โอเคแอบหลับนะครับทุกคน
ว่า
พี่บอสพี่เช็คงานนี้ให้หน่อยดิพี่ พี่บอส
เฮ้ยเอ้าทุกคนเมื่อกี้ออมเรียกผมปะเฮ้ยเอ้าทำไมเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยทุกคน ชิบหายแล้วครับคือเราอะเรามาอยู่นี่ได้ไงอะ
พี่บอส
เฮ้ยเสียงใครวะอะไรออมว่าไงออมฮัลโหลช่วยด้วยช่วยด้วยกูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้น้อง โอ้ทุกคนเรามาอยู่ในป่าได้ไงอ่ะก็เมื่อกี้เรายังตรวจงานอยู่ที่นั่นเลยไม่ใช่หรอ
พี่บอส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 
อะไรวะ
พี่บอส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 โอ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้าตกใจหมด
เอาใครครับเนี่ยเอาไม่ใช่พี่บอสนี่หว่าพี่บอสบอสบอสอ๋อใช่เหรออ๋อ
เอากูเองเอ้ย อ๋อเอากูเอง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 
พี่เห็นลักกี้ไหม อ๋อ
อ้าวทำไม
พี่พี่เห็นลักกี้ไหม
ไม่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 
อ๋อไม่เหรอโอเค
ไม่เห็นกูจริงเหรอกูกูเห็นตีนมึงอยู่นะ
ไหนวะเอ้ยนั่นไง
ฮะ
อุ้ย
โอ้ชมพูชมพูเอ้ย
<laughs>
โอเคกำลังไปหา
โอ้ยเรา
เออเดี๋ยวนะแล้วมาอยู่ที่นี่กันได้ไงวะ
เออแล้วพี่มาทำไมที่นี่เนี่ยโอ้ยกลับกลับเพอกลับ
เก่งเก่ง
อ่ากลับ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 เออนำทางอะไรดีมันเรามาเจอที่นี่ได้ยังไงวะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นกับที่แห่งนี้วะฮะเดี๋ยวเราฮะเราโอเคเอ้ยเดี๋ยวตามไม่ทันครับทุกคนเดี๋ยวเราตามไปก่อนนะอึบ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 เอ้ยไปไหนแล้ววะ
โอ้เสียเวลาเดี๋ยวโอ้ ตามมาเร็วพี่ตามตามมาเร็วพี่โอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่
อ๋อฝั่งนี้เหรอ
อย่าอย่าอย่าอ่าระวังตกอ่ะโอเคโอเคไปไป
โอเค โอเค อ่าเฮ้ยไม่เลย
อุ้ยเอ้า
ยอดเอพีเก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 
ฮะเกอะไรวะ
ฮะ
อ่าอ่า
อ่ารอรอทางนี้นะรอทางนี้เอ็งอะอยู่ไหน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 
อยู่ไหนกันกันครับ
โอ้โอ้ไม่มีทางเลยทุกคนเอ้าเฮ้ยเขาไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะคนเมื่อกี้อะไรอ่ะ มันเป็นสตีฟเหรอฮีโร่บายเหรอทุกคนเฮ้ย หรือมันคืออะไรวะเอ้ยใครวะฮัลโหลคุณคุณมาช่วยผมเหรอครับคุณอะไรอ่ะฮะแล้วเขาเดินหนีทำไมวะแล้วข้างหลังเรามีเอ้ย กูตกใจจริงเลย โอ้ เฮ้ยอะไรวะทุกคนเออ เฮ้ยนั่นเมืองปะเมืองครับทุกคนโอเคเราใกล้ออกได้แล้วเราต้องรีบออกก่อนนะครับหวังว่าเราจะไม่โดนอะไรให้กลับไปข้างบนนะครับทุกคน
แก ไม่รอดแน่
ขอเสียงเราวะที่ผ่านเราต้องรีบกลับโอ้ย
ยาว
มาอยู่ข้างล่างตรงนี้อะไร โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารีบมันใกล้เมืองแล้วนะครับหวังว่าเราจะไม่โดนผีว้าไปข้างบนนะครับ
ด้านบน
ด้านบนแล้ววะ โอ้ย กูเจอพ่อมึงอะ ไอสัตว์เอ้ย
ลาตุยผีหรือหน้าตุ่มมือกันแน่
เฮ้ย โอ้ยผีหัวเราะเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อ๋อโทษทีโทษที
ตายแน่
เออตายแน่ <laughs> กูตกใจกูตายแน่เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ทุกคนเราต้องรีบกลับเข้าเมืองก่อนหวังว่าผีจะไม่วาร์ปเราขึ้นไปข้างบนนะครับเราเอ้ยเนี่ยถึงแล้วทุกคนโอ้ถึงเมืองแล้ว โอเคครับโอเคถึงแล้วถึงแล้วเราต้องรีบออกไปนะครับ
ดึงคอแกขึ้นมาข้างบน
เอ้ย ดึงเราโอ๊
เออ
ยอุ้ยเกือบตายทุกคน
เอา ได้ไงได้ไง
<laughs> เอาเฮ้ยตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทุกคนช่วยด้วยอะฮะ
พี่บอสพี่ พี่บอส
พี่พี่บอสพี่บอสเป็นไรพี่ฮัลโหลโอ้ยพี่หลับในงานด้วย
อะไร เอ้า เชี่ยเอ้ย
โอ
ไอเนี่ย
ก็เมื่อ้กี้เจอผีไง
ย บอกว่าบอกว่าให้เช็คไฟล์นี้ให้หน่อย
เช็คไฟล์อะไรวะก็คือเมื่อกี้เจอผีอะแบบว่าเออคือคือตอนคือพี่อะไปที่ป่ามาเว้ยแล้วพี่อะเจอเราสองคนใช่ปะ
ฮะ อ่า
เออ
ป่าไหนป่าละเมาะหรือเปล่า
เออป่าเปิดอะไร
ป่าตรงนู้นน่ะป่าข้างหลังน่ะหลังเขาน่ะ
ป่าละเมาะ
แล้วป่าเรามองเลยฮะเอ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงเด็กเด็กเด็กติดเกมแถวนี้พี่มันน่า
อ๋อมีมันมีร้าน
เอ้ย
ข้างนอกแหละ
เกมด้วยเหรออ๋อเออเออเอางี้เข้าเรื่องก่อนคือคือพี่อะฝันใช่ไหมเมื่อกี้แล้วแบบฝันว่าเจอพวกเราที่ป่าด้วยคือพี่หลงใช่ไหมแล้วทีนี้พวกเราก็พาพี่จะถึงอยู่ข้างล่างแล้วแต่ว่าพี่เจอผีหลอกเว้ยมันผีแบบว่าไอ้นั่นอะโคตรน่ากลัวเลยโอ้ยทุกคนครับเราต้องทำไงวะ
เออ อ่า โอ้ย ไร้สาระไร้สาระพี่
ไอ้สาระอะไรวะมันเรื่องจริงนะเนี่ย
โอ้ เออฝันกลางวันฝันกลางวันโอ้
พี่ผมเชื่อพี่นะ
เหรอทำไมวะ
ผมเชื่อพี่ว่าบ้าใช้งานให้ด้วยพี่
เอาเอ้ยบ้าอะไรล่ะเอ้ยบ้าอะไรวะก็ไอ้นั่นไงก็ฝันเนี่ยมันจะบ้าเลยวะทุกคน
พี่บอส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 
ฮะชิบหายละอะไรวะเฮ้ย
พี่บอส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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่บอสบอสพี่บอส
เฮ้ยทุกคนผีไอ้นั่นคือผีที่เราได้ดีกว่าทุกคน
พี่โบลาตุยผีเหรอกูกระโดดได้ตุยบอ
โอ้โห เฮ้ยอะไรนะพูดอะไรอะ
อ่า
โอ้ยพี่จะทำก
พี่โบู
no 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 พี่ขอร้องล่ะอย่าทำกูเลยกาก
ส ลาตุยผีเอือ
โอ้ยฆ่ากูได้ฆ่าคนในใจเขาไม่ได้หรอไอ้โง่
ทำไมกูโดนอีกแล้ววะเนี่ยสองคลิปไม่ได้ฮัลโหล
ไอ้กระโดนไอ้สัตว์
<laughs>
ตลกอ่ะไอ้เหี้ย
เข้าใจว่าพี่ไม่มีเวลาถึงเช้าคิดว่ามันก็เหงาเหงาหนูแค่ต้องการเธอมา